พี่หูหยาน ท่านคิดว่าพี่ซิงเหอออกไปที่ไหน
เขาต้องมีแผนการของเขา ไม่ต้องเป็นห่วง กลิ่นอายนี่มัน มีบางอย่างอยู่ใกล้ๆ ระวังจัวหยาน
เจ้าสิ่งนี้คืออะไร แรงกดดันนี่น่ากลัวมาก
ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าในท้ายที่สุดเราต้องสู้กับมัน เจ้าหนีไปก่อนได้เลย
ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่กับพี่หูหยาน
จัวหยาน หูหยานจัว
มันเพิ่งเรียกชื่อของเราหรอ
เจ้าพูดไม่ผิด มันรู้ได้ไงว่าเราเป็นใคร จัวหยาน หูหยานจัว
ความรู้สึกนี้มัน อาจารย์
เจ้าทั้งสองคนยังจำข้าได้อยู่หรอ
เป็นท่านจริงๆ ท่านอาจารย์ ฮ่าฮ่าฮ่า
รูปลักษณ์ที่ข้าเป็นอยู่ตอนนี้ เจ้าไม่กลัวงั้นหรอ
ท่านคืออาจารย์ของเรา มีอะไรต้องกลัวกันล่ะ
เกิดอะไรขึ้นกัน ท่านอาจารย์ ท่านลงเอยแบบนี้ได้ยังไง เรื่องมันยาว ถ้าจะอธิบาย เราต้องย้อนกลับไปเมื่อ 900 ปีก่อน
900 ปีก่อนเลยเหรอ ท่านมีชีวิตอยู่มานานขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
ณ ตอนนั้น ข้าอายุแค่ 15 ปี ข้าได้เข้าไปในถ้ำของบรรพบุรุษวานรด้วยความบังเอิญ แล้วได้ดื่มโลหิตของบรรพบุรุษวานร และได้รับคัดลอกเคล็ดวิชาการบ่มเพาะของบรรพบุรุษวานรมา หลังจากกลับไปยังหมู่บ้าน ข้าประสบกับการเปลี่ยนร่างครั้งแรก ในเวลานั้น ชาวบ้านทั้งหมดเชื่อว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาด และขับไล่ข้าออกจากหมู่บ้าน จากนั้นเป็นต้นมา ข้าเริ่มใช้เวลาไปกับการท่องไปในดินแดนต่างๆ ถึงแม้ว่าข้าจะกลับไปเฝ้ามองทุกขณะ เห็นเหตุการณ์ว่าพ่อแม่ของข้าถูกผู้อื่นดูหมิ่นยังไง ข้าจะส่งบางอย่างไปให้พวกเขาเป็นครั้งคราว แต่สิ่งเหล่านั้นถูกพวกเขาขว้างทิ้งไป พวกเขาทั้งสองคนเติบโตจนแก่เฒ่า โดยปราศจากการจุนเจือ และในที่สุดก็เสียชีวิต ข้าไม่มีครอบครัวอีกต่อไป ท่านอาจารย์ ตั้งแต่บัดนี้ ข้ากับโจหยานจะเป็นครอบครัวท่านเอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าโลหิตของบรรพบุรุษวานรยอมให้ข้ามีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ ข้ารู้สึกได้ว่ามันไม่สามารถควบคุมได้ การต่อสู้ก่อนหน้านี้กับจักรพรรดิทำให้โลหิตของบรรพบุรุษวานรในตัวข้าสูญเสียการควบคุม เมื่อมันบรรลุถึงขั้นนั้น ข้ารู้สึกได้ว่าโลหิตของบรรพบุรุษวานรไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป บางทีหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์จะเป็นที่พำนักสุดท้ายของข้า
ไม่นะ อาจารย์ จัวหยานไม่ต้องการให้ท่านจากไป
ไม่ต้องเป็นห่วง โลหิตของบรรพบุรุษวานรไม่ได้สูญเสียการควบคุมในเร็วๆนี้ หูหยานจัว ถ้าข้าจากไป เจ้าต้องดูแลจัวหยานด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ท่านอาจารย์
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ